นะ ตอนนี้คุณคุณได้เท่าไหร่แล้วครับ
นี่ครับดูครับ
โอ้เดี๋ยวมันกล้องมันไม่ซูม แปดสี่แปดครับผมเลขสวยเลย ตอนนี้เวลา เวลาบ่ายสองบ่ายสามห้าเก้า
สองห้าเก้า
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ทำคลิป
แปดร้อยแล้ว
อืม
คุณรู้สึกยังไงครับ วิ่งได้แปดร้อย
<laughs> รู้สึกเหนื่อยนะ
<laughs> รู้สึกยังไงครับ
<laughs> วิ่งไปเรื่อยๆครับ
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆแล้วแปดร้อยแล้วนะครับ สุดยอดเลยมีเทคนิคยังไงวิ่งยังไงเทคนิคครับ
ไม่มีเทคนิค
ครับ เปิดออโต้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ออโต้เหรอ
ไม่
ลำดับนี้ไม่ออโต้เลยเหรอ
ไม่
ทำไมครับ
เอาทีละตัวทีละเอา ไม่ไม่อัตโนมัติ ไม่ออโต้
โนสภาพ อ๋อวันนี้มันมีน้อยนะ ปกติมันจะสาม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 นะ
เออใช่
อ่า แสดงว่าวันนี้น้อยงานมันน้อยเหรอ
งานน้อย ใช่
กลางสัปดาห์ใช่ไหม
ฮะ กลาง
กลางสัปดาห์
ปลายเดือน
เออปลายเดือน มันจะน้อย แต่ว่ายังดีนะครับ จะแปดร้อยแล้วพันกว่าแน่ๆหนึ่งวัน รายเดือนได้เท่าไหร่แล้วนี่ขอดูหน่อยนะ ดูรายได้รายเดือนหน่อยดิ ไม่ใช่
ขอรายเดือนกันนะเงินนะเงิน้นะ
โอ ยเงินดิคุณจะมา
เออ
เปอร์เซ็นต์ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่
ไม่ไม่ผมไม่ ไม่ดูอัตรารับเงินเนอสรุปรายได้
อืม รายเดือน
โอ้โหครับผม
อืม
รายเดือน ไรเดอร์ได้น้อยๆเองวันนี้ เดือนที่แล้วได้สี่หมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่หมื่นเจ็ดพัน
เออแล้วมาเดือนกุมภากุมภานี้สามหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ยังไงครับใครว่าไรเดอร์ ไม่ค่อยมีรายได้เดี๋ยวดูทันธันวาดิ ธันวาสี่หมื่นแปดครับผม โอ้โห
พอแล้ว
พฤศจิกาสามหมื่นหนึ่งครับ
งานสามตัวเดินสองตัว
คุณ ใช้วุฒิอะไรมาสมัครคุณได้เดือนละสี่ห้าหมื่น
พอหก
ฮะ
ร้อยห่างเลย
เราก็ไม่มีครับผม
ไม่มี
กำลังสัมภาษณ์
ไม่มี
กำลังสัมภาษณ์คนเก่งแห่ง
เฮ้ยไปแล้ว
นี่สี่หมื่นเจ็ดนะครับโอ้โหสุดยอดครับผมงานมาเข้าอีกแล้วครับผม
มาแล้ว เอาไปมาแล้ว
ปุกุมัชฉะไปไหนครับ ปุกุมัชฉะ
นครทอง
ไปนครทองหวานหวานมากเลยครับสามสิบสี่บาท เดินไปนะไม่ต้องขี่รถแล้ว <laughs> สตาร์ทก็หมดน้ำมันแล้วเดินแล้วดีกว่านะ
ครบแล้วเก้าร้อย
เก้าร้อยเราดีนะโอ้โหสุดยอดได้บ่ายสามได้เก้าร้อยแล้วครับผม ได้เดือนละสี่ห้าหมื่น